สวัสดีเช้าวันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 สำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย เพื่อหา 2 ทีมในแต่ละกลุ่มเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกันได้เลยครับ ผลการแข่งขันของกลุ่ม A คู่แรกลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะนาโปลีไปได้2-0 โดยหงแดงได้ประตูจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์นาทีที่ 85 และอีก1ประตูจากดาร์วินนูนเยส ช่วงทดเวลานาทีที่ 98 ส่วนผลอีกคู่ในกลุ่มเดียวกัน กลาสโกเรนเจอร์แพ้คาบ้านให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม1-3 ทีมเยือนได้ 3 ประตูจากสตีเฟนฮอยเบิร์ก โมฮัมเหม็ดคูดุส และฟรานเชสโกคอนซิโด ส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากเจมส์ทาวเวอร์เนีย สรุปตารางคะแนนกลุ่ม A หลังจบนัดที่ 6 อันดับ 1 นาโปลีมี 15 คะแนน อันดับ 2 ลิเวอร์พูลมี 15 คะแนนเท่ากัน ทั้ง 2 ทีมผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป อันดับ 3 อาแจ็กมี 6 คะแนนได้ไปเล่นยูโรปาลีก และสุดท้ายเป็นเรนเจอร์ไม่มีคะแนน ผลการแข่งขันของกลุ่ม B คู่แรก FC ปอร์โตเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริด2-1 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากเมดี้ทารามีนาทีที่ 5 และสตีเฟนยูสตาคิโอนาที 24 ส่วนทีมเยือนได้ประตูปลอบใจในนาทีที่ 94 จากการทำเข้าประตูตัวเองของอีบันมากาโนผู้เล่นของปอร์โต คู่ถัดมาเลเวอร์คูเซนเสมอกับคลับบรูซ 0-0 ส่งผลให้ตารางคะแนนของกลุ่ม B อันดับ 1 FC ปอร์โตมี 12 คะแนน อันดับ 2 คลับบรูซมี 11 คะแนน ทั้งปอร์โตและคลับบรูซผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป อันดับ 3 เลเวอร์คูเซนมี 5 คะแนนต้องไปเล่นยูโรปาลีก ส่วนแอตเลติโกมาดริดมี 5 คะแนนเท่าเลเวอร์คูเซนเป็นอันดับสุดท้ายของตาราง กลุ่มถัดมากลุ่ม C คู่แรกบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์มิลาน2-0 เสือใต้ได้ประตูจากเบนจามินปาวาในนาทีที่ 32 และอีกลูกจากเอริกมักซิมชูโปโมแตงนาที 72 ส่วนผลอีกคู่ บาร์เซโลนาบุกไปเอาชนะวิตอเรียเพลเซน4-2 โดยทีมเยือนบาร์ซ่าได้ประตูจากมาโกสอลองโซนาทีที่ 6 เฟรันตอเรสเหมา 2 ประตูในนาที 44 และ 54 ปิดท้ายด้วยปาบนตอเรนาที 75 ส่วนเจ้าบ้านเพลเซนได้ 2 ประตูจากโทมัสโชรีในนาที 51 และ 63 ส่งผลให้ตารางคะแนนในกลุ่ม 4 จะเป็นบาเยิร์นอันดับ 1 มี 18 คะแนน อันดับ 2 อินเตอร์มิลานมี 10 คะแนน ทั้งบาเยิร์นและอินเตอร์มิลานได้ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป อันดับ 3 บาร์เซโลนามี 7 คะแนนได้ไปเล่นยูโรปาลีก และอันดับสุดท้ายเป็นวิกตอเรียโพเซนไม่มีคะแนน ผลการแข่งขันในกลุ่ม D โอลิมปิกมาร์เซย์เปิดบ้านแพ้สเปอร์1-2 เจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำนาที 47 จากเอ็มเบมบ้ามองกูลู ส่วนสเปอร์ยิงแซง 2 ลูกรวดจากเคลมองลองแกลนนาที 54 และปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กนาที 95 คู่ถัดมาสปอร์ติ้งลิสบอนเปิดบ้านแพ้ไอซักแฟรงก์เฟิร์ต1-2 โดยเจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำจากอาตูในนาที 39 ส่วนทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตได้ 2 ประตูรวดในนาที 62 จากจุดโทษของไดจิคามาดะ และอีก1ประตูจากแรนดันโคโลมัวนี่นาที 2 ส่งผลให้ตารางคะแนนในกลุ่ม D อันดับ 1 เป็นสเปอร์มี 11 คะแนน อันดับ 2 แฟรงก์เฟิร์ตมี 10 คะแนน ทั้งสเปอร์และแฟรงก์เฟิร์ตผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป อันดับ 3 สปอร์ติ้งลิสบอนมี 7 คะแนนได้สิทธิ์ไปเล่นถ้วยยูโรปาลีก และอันดับสุดท้ายโอลิมปิกมาร์เซย์มี 6 คะแนน สำหรับผลการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดสุดท้ายของ 4 กลุ่มแรก ก็ได้ข้อสรุปสำหรับทีมที่ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไปเรียบร้อยแล้ว ทางเราก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆของทุกทีมครับ สำหรับค่ำคืนของวันนี้ก็จะมีการแข่งขันกันใน 4 กลุ่ม 8 คู่ที่เหลือ ทางเราจะนำเสนอผลการแข่งขันให้ทุกท่านได้รับทราบกันต่อไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ